ค่ะ
นะอาจารย์ใช้คำว่ารักษา
ค่ะ
เพราะอะไรครับของเราเองเนี่ยมันเป็นเวชสำอาง
เวชสำอาง
ใช่มันไม่ใช่สมุนไพรแบบทั่ว ๆ ไป
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยมันมีที่มาที่ไปว่าเริ่มต้นเนี่ยนะครับในกลุ่มนักวิชาการของอาจารย์เองเนี่ยไปเจอสมุนไพรอยู่ตัวหนึ่งนะฮะเป็นรากไม้ชนิดหนึ่งพอเป็นรากไม้นะฮะคุณดาน
ค่ะ อ๋อ ก็คือใช้รากหมดเลยใช่ไหมคะในการ
ใช่เฉพาะตัวรักษาฝ้าสิวฝ้ากระเนี่ยนะฮะเป็นกลุ่มรากไม้ชนิดหนึ่งพอเราไปเจอมาปุ๊บเนี่ยเราก็เอามา
เป็นสมุน อ๋อค่ะ
test สมัยก่อนเนี่ยวิธีการ test ก็คือว่าเราเอาสมุนไพรตัวเนี้ยนะครับมาฝนกับฝาละมี
ฝา
รู้จักไหมฝาละมีคน
ฝาละมี
รุ่นคุณตารู้จักไหมลูก
หนูอาจจะไม่ค่อยคุ้น <laughs> อ๋อค่ะถ้าบอกอย่างนี้โอเค
คือฝาหม้อดิน ฝาหม้อดินเนี่ยนะครับที่เวลาเขาเอาต้มยาเห็นไหมเวลาเรามาฝนปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นผงเป็นฝุ่นออกมาแล้วเราก็มาผสมกับน้ำแล้วเราก็เอามาพอกหน้าเอามาแตะแตะแตะแล้วก็พอกหน้าเอาไว้
ค่ะ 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 อ๋อ
นะมันไม่น่าเชื่อนะครับว่าเวลาเราพอกไปแล้วเนี่ยระยะเวลาเพียงแค่วันหนึ่งไม่เกิน3วันเนี่ยน่าจะผัดเซลล์
อืมค่ะ 3 วันเองเหรอคะอาจารย์
ใช่เพราะมันเพียวๆครับไม่มีการสกัดอะไรเลยอะนะ
อืมสมุนไพรล้วนๆนะคะ
ใช่ล้วนๆเลยมันก็จะผัดเซลล์พอผัดเซลล์ออกมาถึงปั๊บเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
มันไม่น่าเชื่อว่าสิวฝ้ากระเนี่ยนะมันก็หลุดออกไป นะแล้วหลังจากนั้นมามันได้คุณสมบัติใหม่คือมันจะไปสร้างเซลล์ผิวใหม่ด้วย
อืม
นะแก้มเป็นสีชมพูอองตองเลย
อืมค่ะ เหมือนเด็กเลย
เหมือนเด็กเลย
ค่ะ
นั่นแหละครับเราก็เลยมานั่งคิดค้นขึ้นมาเอ๊ะถ้าอย่างนี้เราได้สมุนไพรแบบนี้มาเนี่ยเราน่าจะทำเป็นธุรกิจได้ละ
ค่ะ
เราก็เลยมาเริ่มก่อตั้งนะฮะบริษัทสโรรักประเทศไทยขึ้น
ค่ะ
นะอันเนี้ยเราก็เลยดำเนินธุรกิจมาจนกระทั่งถึงวันนี้ก็คือ 21 ถึง 22 ปีแล้วครับ
อืม21 ถึง 22 ปีถือว่า
ใช่
เท่าอายุหนูเลยค่ะอาจารย์
จะบอกนะฮะตั้งกันหนูยังไม่เกิดหรือมั้งนะครับผมนะ
<laughs> ค่ะ แล้วขอทราบนิดนึงว่าคุณสมบัติของสมุนไพรนอกจากจะช่วยรักษาสิวกระแล้วเนี่ยมันจะช่วยบำรุงอะไรอีกบ้างคะอาจารย์
คือของเราแยกกลุ่ม
ค่ะ
นะฮะตัวรักษาสิวฝ้ากระเนี่ยนี่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยก็ต้องคุยกับคุณตานิดหนึ่งว่าการรักษาสิวฝ้ากระเนี่ยถ้าเป็นตามทั่วๆไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยครีมทั่วๆไปตามคลินิกทั่วๆไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขารักษาก็โอเคเขาแนววิทยาศาสตร์ต่างๆตรงนี้ขึ้นมานะฮะเขาก็จะต้องปรับโดสไปเรื่อยๆเพราะอะไรฮะการรักษาเนี่ยกดเอาไว้
ค่ะ
นะแต่ของสโลรักเราเนี่ยเราดีท็อกเอาออก
ค่ะ ให้มันขึ้นมา
มันจะสวนทางกันนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นทั่วๆไปเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นครีมเคมีต่างๆพวกนี้นะฮะเป็นปฏิชีวนะเนี่ยทาปุ๊บ จะไปกดตัวหนึ่งเขาเรียกตัวเมลานิน
ตัวเมลานิน
คือตัวสร้างเม็ดสีพอเราไปกดแล้วปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้หน้าของเราเนี่ยนะครับ ยับยั้งทำให้สร้างเม็ดสีผิดปกติ
ค่ะ
นะหลังจากนั้นมาเขาก็จะมีครีมซึ่งเป็น AHA บ้างอะไรบ้างทาเพื่อให้มันกัดหน้าให้ขาว
อืม
แต่ หยุดไม่ได้นะ หยุดเมื่อไหร่หน้ากลับมาดำปื้ดเลย
อืมแต่ว่าสโรรักนี่คือถ้าหยุดหายแล้วหยุดไม่มีผล
หายแล้วเลิกใช้ไม่จำเป็นต้องมาใช้สโลลักแล้วนะอันนี้คือผลแตกต่างเลยมันสโลลักเราเนี่ยเวลาเราใช้ปั๊บเนี่ยต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเราเคลียร์ผิวดีท็อกออกนะทั้งสิวทั้งฝ้าเอาออกปุ๊บเนี่ยแต่ระหว่างรักษาก็จะมีอาการนิดหนึ่งฝ้าเนี่ยนะผิวจะแห้งนะผิวจะคล้ำนิดหนึ่งมันจะลอยขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นเซลล์มันก็จะผลัดคือเซลล์ตายนั่นเอง
อื ม ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อาจารย์คะระยะเวลาที่เซลล์มันลอกออกมาอย่างเงี้ยค่ะมันใช้ระยะเวลากี่วันคะมันถึงจะแบบ หลุดออกมาหมด
ครับก็แล้วแต่สภาพผิวแต่ละคนนะฮะแต่เฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้สูตรใหม่ๆของเราเนี่ยนะครับเป็นสมุนไพรที่เราใช้นวัตกรรมการสกัดใหม่
อืม ค่ะ
ไม่เหมือนเดิมนะสมัยก่อนนี้เอามาฝนกับฝาหม้อดินฝาละมีอย่างที่ว่านะฮะแต่นี้สกัดใหม่พอสกัดใหม่ปุ๊บเนี่ยอาการมันก็ซอฟลงนะเพราะฉะนั้นเวลาผัดเซลล์เนี่ยเร็วขึ้นแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยระยะเวลารักษาด้วยสโลลักจริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ อืม
1-2 เดือนโดยเฉลี่ย
1 ถึง 2 เดือน
นะฮะแต่
ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่อาการของแต่ละคน
แล้วแต่หน้าแต่ละคนและส่วนใหญ่เนี่ยคุณตาลทราบไหมที่มหาสโลลักษ์นี่หมอไม่รับเย็บเท่านั้นนะ
ค่ะ <chuckles>
ไปที่อื่นมาจนสุด101 7ย่านน้ำจนทั้งที่อื่นบอกรักษาไม่ได้นะถึงจะมาที่สโลรัก
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสิวเนี่ยถือได้ว่ามาที่นี่หายแน่นอนขนาดคนที่หมอไม่รับเย็บยังมาที่นี่หายเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่สิวอย่างเดียวคุณตาล
ฝ้ากระรอยด่างดำ
ไม่ใช่รอยแผลเป็น
ค่ะ
คุณตาลรู้ไหมวัยรุ่นเนี่ยเจอกระจกไม่ได้
โห
ชอบแกะโอ้โหเค้
หนูคนหนึ่งเลยค่ะ <chuckles> ค่ะ
นปุ๊บก็เป็นแผลเป็นเป็นแผลเป็นไปที่อื่นเนี่ยเขาทำให้สิวยุบแห้งลงไป
ค่ะ
นะเพราะมันเป็นบางทีเป็นยาปฏิชีวนะด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะ
แต่โซลักไม่ใช่ของเราพอผัดเซลล์ไปแล้วเนี่ยนึกถึงไม้อันหนึ่งนะ
ค่ะ
คุณตานึกตามนะไม้เนี่ยมอดมันกิน
ค่ะ
นะเป็นรูพุนหมดแล้วจะทำให้ไม้ตัวนี้มันเรียบทำยังไงก็ต้องเอากบไฟฟ้าเนี่ยใสหน้าไม้ออกพอใสปุ๊บเนี่ยมันก็จะเอาไอ้ที่ริ้วรูๆตรงนี้ออกไปเหมือนกับสโลลักเลยเวลาเรารักษาปุ๊บมันผัดเซลล์ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ไอ้เซลล์ที่เรามีริ้วรอยแผลเป็นอยู่เนี่ยมันผัดออกไปหมดพอมันผัดออกไปก็สร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นรอยแผลเป็นก็หายไปหมด
อืม หายไป
ใช่ครับ
แหมเปรียบเทียบจนหนูเห็นภาพเลยนะคะ
ใช่ใช่
แล้วอย่างนี้การรักษาแต่ละคนอยากทราบนิดนึงว่ามันเป็นสมุนไพรแล้วงบประมาณล่ะคะอาจารย์มันแพงหรือเปล่า
อืม มันถูกมากๆ
นะคะ
เพราะว่าคืออย่างนี้รักษาที่อื่นเนี่ยถ้าเป็นตามอะไรก็แล้วแต่นะตามศูนย์ตามคลินิกทั่วๆไปเนี่ยเริ่มต้นนิดเดียว300กว่าบาท
ใช่ค่ะใช่ใช่
นะใช่ไหมแต่ไปถึงเนี่ยเวลารักษาแล้วปุ๊บเนี่ยพอเขาจะนัดทุกอาทิตย์เลย
อ่าค่ะ
พอโดสที่2มานี่เริ่มมาหลักพันแล้ว
ราคาเริ่มมากขึ้นค่ะ
เริ่มหลักพันแล้วไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆต่อเนื่องนะจนกระทั่งบางคนเนี่ยนะครับนะ
ค่ะ
หมดไปไม่รู้กี่หมื่น
ค่ะ
แต่หยุดไม่ได้นะ
ใช่ค่ะหยุดแล้วมัน
ต้องเป็นสาวกเขาตลอดนะ
<chuckles> ค่ะ
ต้องเป็นสาวกเขาตลอดนะเขาต้องปรับโดสแต่สโรลักษ์เนี่ยนะการรักษาของเราแต่ละครั้งเนี่ยถ้าตั้งแต่ต้นยันจบเนี่ยท่านหน้าประเภทเละจริงๆเลยเนี่ยนะครับเราจะใช้เวลาอยู่นะครับเรื่องการรักษาเนี่ยนะบางคน3เดือนบางคน2เดือน
ค่ะ
นะอันนี้ก็แล้วแต่ต้องมาวิเคราะห์ผิวกันอีกทีหนึ่งแต่ยืนยันว่าสโลลักรับประกันผลว่าถ้ารักษาด้วยสโลลักผลิตภัณฑ์ของสโลลักแล้วเนี่ยนะครับหน้าไม่ดีขึ้นหน้าไม่หายจากสิวฝ้าเนี่ยนะครับเรายินดีคืนเงินครับ
ค่ะ อืม เรายินดีคือคำถามคำตอบเนี้ยค่ะทำให้แบบหลายคนต้องเชื่อว่ามันต้องดีจริงๆไม่อย่างนั้นคงไม่กล้าพูดขนาดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วอาจารย์คะถ้าเกิดอย่างเงี้ยค่ะอย่างหนูเนี่ยแพ้ง่าย
อือฮึ
มันจะมีผลข้างเคียงไหมคะหรือยังไง
คืออย่างนี้อาการของสโลรักเนี่ยนะครับมันมีอาการอยู่อาการหนึ่งเขาเรียกอาการก่อนสวย
อาการก่อนสวย
อาการก่อนสวยเพราะอะไรฮะคือเรารักษาไปถึงหน้าค่อยๆดีค่อยๆดีแต่ต้องเป็นสาวกเขาตลอดชีวิตแต่ไปสโลรักเนี่ยคำว่าดีท็อกคืออะไรฮะถ้าเป็นคนถ้าดีท็อกลำไส้ต้องจูดก่อนใช่ป่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ต้องถ่ายโอ้โหเข้าห้องน้ำถ่ายระบายเยอะๆตอนนั้นรู้สึกว่าเราเพลียเรามองว่าเฮ้ยบางทีเราบอก
อ่าค่ะ ค่ะ
side effect ไม่ใช่อันนั้นคือเอาของเสียในลำไส้ออกก่อน
อืม
แต่สโลรักเราเนี่ยเราดีท็อกเอาไอ้สิวของคุณเนี่ยผิวของเราเนี่ยของลูกตาลมีผิวอยู่3ชั้น
สามชั้น
1ผิวชั้นหน้าหนังกำพร้าพ่อแม่ตายหมด
ค่ะ
นะชั้นที่2หนังเนื้อแท้
ค่ะ
นะชั้นที่2แล้วก็ชั้นที่3เนี่ยเป็นชั้นใต้ผิวหนัง
อืม
อันไอ้ตัวชั้นใต้สิวของเราเนี่ยมันไปอยู่ชั้นใต้ผิวหนังเนี่ย
ชั้นสุดท้ายเลย
ใช่เพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ยถ้าเป็นทั่วๆไปเนี่ยนะครับเขาใช้พวกสารต่างๆเนี่ยนะครับใช้พวกเคมีต่างๆเนี่ยอันนั้นก็คือไปกดเอาไว้ไม่ให้มันขึ้น
อืม ค่ะ อืม
นะแต่ของโซลักเนี่ยใช้ปุ๊บเนี่ยจะค่อยๆดีท็อกเอาขึ้นมา
อื
จากชั้นล่างขึ้นมาชั้น2ชั้น2ลงมาชั้น3 หลังจากนั้นปุ๊บก็หลุดลอกออกใช่ใช่
ม แล้วก็หลุ ดออกไป อ่าค่ะ และอย่างนี้ผลิตภัณฑ์แต่ละตัวเหมาะกับคนผิวยังไงบ้างคะอย่างผิวหน้าผิวหน้ามันหน้าผิวแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะมีแยกให้หรือว่า
คืออย่างนี้สโลรักเราเนี่ยเราแยกอยู่แล้วแต่กระบวนการผัดเซลล์เนี่ยคนไหนที่หน้ามันเป็นสิวมาหนักๆเนี่ยพอหลังจากผัดเซลล์แล้วปุ๊บ
ค่ะ อืม
ความมันหายไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องทอดไข่ดาวและที่หน้า
อืม แล้วอย่างนี้อันนี้คือขอถามส่วนตัวว่าแล้วถ้าเกิดคนที่มีผิวหน้าแห้งกับผิวหน้ามันนะคะ
ครับ
ยังไงมันรักษาง่ายยากกว่ายังไง
คืออย่างนี้ถ้าเราแยกผิวถ้าคนผิวหน้าแห้งส่วนใหญ่จะเป็นฝ้า
อ
คนที่ผิวหืน้ามันส่วนใหญ่จะเป็นสิว
ม ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะแต่ถ้าคนทีโซนหมายความว่าสองแก้มแห้ง นะคนนี้เป็นคนที่โชคดีนะตรงกลางนะมันเพราะฉะนั้นมาทั้งสิวมาทั้งฝ้า
มัน อืม
เพราะฉะนั้นคนโชคดีอย่างเงี้ยนะครับมารักษากับเรากับสโลรักเนี่ยบอกได้เลยหมูสะเต๊ะเด็กๆนะโทษทีเนื้อสะเต๊ะนะฮะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เด็กๆนะครับเพราะฉะนั้นการรักษาตรงนี้เรารับประกันเราผู้เชี่ยวชาญของเราเนี่ยเพราะอะไรครับหนึ่งเรามีโรงงานที่ได้
อืม
GMP
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเราไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ประเภทรักษาแบบไปผลิตที่ไหนก็ไม่รู้ของเราโรงงานของเราได้ GMP
GMP
โรงงาน SBP Manufacturing คือโรงงานของสโลรักเองนะสองเราได้ขึ้นทะเบียนกับอย.
อืม ค่ะ
เรียบร้อยหมดนะเพราะผลิตภัณฑ์ของเราเป็นผลิตภัณฑ์ได้รับมาตรฐาน
อื ม
Thailand Brand หมายความว่าเราส่งออกไปทั่วโลกได้อย่างสบายเพราะเราได้ตา Thailand Brand ครับผม
รับรองว่าปลอดภัยแน่ๆไม่มีผลข้างเคียง
ถูกต้องครับ
อ่าค่ะ
ไม่ครับใช้คำว่าผลข้างเคียงไม่ได้
ผลข้างเคียงมีก่อนสวย
มีแน่นอนครับต้องบอกก่อนจะรักษาด้วยสโรลักเนี่ยนะที่เขาลือกันว่าสโรลักใช้แล้วอะไรอย่างนี้อย่าไปเชื่อข่าวลือมาที่สโรลักนะถ้าใช้แล้วหน้าของคุณเนี่ยนะครับมันมีปัญหารักษาแล้วเละอะไรอย่างเงี้ยกี่แสนสโรลักรับผิดชอบหมด
อ่า ค่ะ ค่ะ ใช้เองดีกว่า ยินดีรับผิดชอบนะคะ
ใช่ยินดีฮะทำสัญญากันก่อนได้เลยครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะแล้วอาจารย์คะอย่างนี้กลุ่มลูกค้าที่มาหาสโรลักษ์อย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเป้าหมายยังไงคะนักเรียนนักศึกษา
กลุ่ม ทุกกลุ่มฮะจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มแม่บ้านเนี่ยเยอะแล้วคนวัยทำงานเนี่ยเยอะเพราะสโลรักจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ
วัยทำอืม โหกลุ่มแม่
ในคนที่อยู่ในสังคมที่อยู่ใกล้ศูนย์สโลรักเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
เขาจะรักษาสโลรักเขาบอกที่ยี่ห้ออื่นไม่เอาเพราะไปมาเยอะทุกคลินิกไปมาหมดแล้วหายไม่จริง
ค่ะ อืม หายไม่จริง
แต่สโลรักของเราเนี่ยมาที่นี่การันตีแต่อยู่มีข้อแม้ว่าต้องรักษาใน step ของเรานะฮะ
ค่ะ
อยู่ในขั้นตอนของเรานะไม่ใช่ว่ามาเราทีนึงไปคลินิกทีนึงอันนี้เราไม่รับผิดชอบ
อ่าค่ะ อันนี้คือต้องใจเย็นๆด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ฮะไม่ต้องห่วงฮะของเราไม่ช้าแล้วของเราผู้เชี่ยวชาญเราประกบเราดูแลกันอย่างใกล้ชิดเลยครับผมตัวนี้
ค่ะ อืม แล้วผลิตภัณฑ์เนี้ยค่ะหลายคนคิดว่าผู้หญิงใช้เท่านั้น
ครับ
ผู้ชายใช้ได้ไหมคะอาจารย์
ผู้ชายต้องใช้
ผู้ชายจำเป็นต้อง
ผู้ชายนะชอบบีบสิวผู้หญิงยังไม่เท่าไหร่หรอก
อืม ค่ะ
ผู้ชายนะบางคนหน้าเละเลยนะบางคนเนี่ยสิวเต็มรอยแผลเป็นหมดเลยงั้นผู้ชายเนี่ยแหละครับต้องมานั่งรักษาด้วยสโลลักมันจะได้ผัดเซลล์นะอย่างหน้าอาจารย์อายุจะ60เนี่ยเป็นไง
ค่ะ อืม จะ60แล้วเหรอคะเนี่ยโอ้โห
จะ 60 แล้ว นะฉะนั้นอาจารย์รักษาด้วยสมุนไพรฉะนั้นพอสมุนไพรเนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นภาพเลยว่าเฮ้ยมันไม่มีคำว่าอะไรอะตกค้าง
อืม ค่ะ
แล้วหยุดแล้วหน้าดำไม่มีครับขออย่างเดียวว่าหลังจากหน้าเรารักษาสิวฝ้าดีแล้วเราต้องกลับไปบำรุงเจอแดดก็ทากันแดดนะกลางคืนก็บำรุงเขาบ้างไม่ใช่ว่าประเภทพอหายเสร็จฉันออกนาหน้าฉันสวยก็เอาหน้าไปรับกระแสงอาทิตย์อันนี้ก็กรรมของสัตว์โลกอันนั้นบอกเลยว่าสโลลักก็ช่วยคุณไม่ได้
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อืมค่ะแล้วความโดดเด่นนะคะของผลิตภัณฑ์สโรลักรวมถึงจุดขายที่แบบหลายคนแบบสโรลักอ๋อมันต้องอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
คืออะไรคะ
ก็บอกฮะสโลรักเนี่ยใช้แล้วมันต้องดีท็อกก่อนอันนี้คือความโดดเด่นนะ
ค่ะ ค่ะ
ใช้แล้วต้องโดดเด่นนะใช้แล้วต้องดีท็อกอันนี้อาการดีท็อกหนึ่งบางคนใช้แล้วเนี่ยหน้าจะแห้งสองหน้าเนี่ยบางคนเนี่ยหน้าก็จะมีเซลล์ที่มันตายแล้วเนี่ยก็จะมองคล้ำๆหลังจากนั้นหน้าจะเป็นขุยละเอียดละเอียดผัดเซลล์ขึ้นมามันน่าจะเนียนได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่พวกนี้ขั้นตอนพวกนี้ไม่ช้านะมันเร็วเพราะเดี๋ยวนี้เรามีกระบวนการของเราเราใช้โน้ตฮาวใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาก็ทำให้การรักษาของสุนัขไม่ช้า
อืม ค่ะ อันนี้คือหนูอันนี้สงสัยส่วนตัวนะคะ
ครับ
จากเมื่อก่อนนะคะที่บอกว่าเอาไปถูที่หม้อดินใช่ไหมคะ
ฝาแล้วมีอย่าบอกสมมติว่าเดี๋ยวคนเพิ่งจะมาเปิดเจอบอกว่าถูกับหม้อดินเดี๋ยวเข้าใจผิด
อ่าฝาแล้วมี <laughs> ทุกคนไม่ได้